สุขภาพตาเป็นเรื่องที่ต้องดูแลในผู้ที่ติดเชื้อ HIV ด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่จอตาจะมีโอกาสติดเชื้อไซโตเมกาโลไวรัสทำให้จอตาอักเสบ ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้นี่จะทำให้ตาบอดได้ ภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ทำการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสขึ้นตานี้โดยการฉีดยาเข้าจอตาค่ะ ซึ่งของเรานี่เป็นแห่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือค่ะ เราจะทำการรักษาได้ผลถ้าหากว่ารักษาในระยะเริ่มแรกค่ะงั้นถ้าผู้ป่วย HIV ถ้ามีอาการตาพร่ามัว หรือว่าเห็นจุดดำๆลอยไปมานะคะ ควรรีบไปตรวจกับจักษุแพทย์ แล้วก็ถ้าพบว่ามีการติดเชื้อนี้ก็ให้รีบมาทำการรักษาตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งจะได้รับผลดีค่ะ
โรคเลือดจางทาลัสซีเมีย คือภาระหนักของประเทศ น้ำใจคุณช่วยได้ทั้งชีวิตของเด็กไร้เดียงสาและสังคมไทย ร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิโรงพยาบาลศูนย์ดอก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โทร 053 920 400